รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางสาวพรรณพร สงวนเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลาง รักราษฎร์อุปถัมภ์ โรงเรียนวัดกลางรักราษฎร์อุปถัมภ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำเทคโนโลยี บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย มีความปลอดภัยและพัฒนาอย่างยั่งยืน โรงเรียนวัดกลางจัดการศึกษาสองระดับ ระดับก่อนประถมศึกษา เปิดสอนระดับอนุบาลสองถึงสาม ใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ระดับประถมศึกษา เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก โดยใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน ข้าพเจ้าขอรายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยได้ศึกษากรอบ แนวคิด นโยบาย คุณลักษณะของผู้เรียน และการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สานต่อคุณภาพการศึกษา โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ผนวกกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน คือมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วม มีองค์ประกอบถูกต้อง ครบถ้วน มีการนิเทศ ติดตาม การนำผลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวัดกลางเป็นโรงเรียนต้นแบบเรียนรวม ได้พัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการจัดการเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ให้ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นของแต่ละบุคคล การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผล ประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนรู้ทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตาม ประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง การนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยมีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันการประกันคุณภาพการศึกษา คุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา จากการบริหารวิชาการส่งผลให้ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ร้อยละเก้าสิบมีทักษะการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานการเรียนรู้ตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ สามจุดหนึ่งเจ็ด สามารถใช้สื่อและเทคโนโลยีในการเรียนรู้ ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้และสามารถจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ครูสามารถนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา เฉลี่ยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพิ่มมากกว่าร้อยละหนึ่ง มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการเรียนการสอน ผลการประเมินตนเองของระบบประกันคุณภาพภายใน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในระดับดีเลิศ ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ หลักสูตรสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ตอบสนองความสามารถของนักเรียนรายบุคคล สามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ ภายในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนสามารถบริหารจัดการใช้นวัตกรรมการเรียนรวม เพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเก้า มีทักษะทางด้านดนตรี กีฬา ภาษา ทักษะอาชีพ และทักษะอื่นๆ ตามความสนใจของตนเอง ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการดูแลช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สอดคล้องกับข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ร่วมทำกิจกรรมที่หลากหลายจากประสบการณ์จริง และได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ผลที่เกิดกับครู ครูทุกคนมีกระบวนการทำงานเป็นระบบ ตามระเบียบ ข้อบังคับ และข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สามารถออกแบบและจัดกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง มีการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนรายบุคคลด้วยวิธีการที่หลากหลาย สถานศึกษาได้รับรางวัล เป็นโรงเรียนต้นแบบการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านมีงานทำ มีอาชีพ ระดับเขตพื้นที่ รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน การประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ โรงเรียนสุจริต ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชมเชย สถานศึกษาที่มีผลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประถมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดกลางมีการดำเนินงานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์และการนำไปปฏิบัติ โดยพัฒนาสถานศึกษาเพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้วยกลยุทธ์บันไดห้าขั้นสู่ความสำเร็จ มีแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมโครงการครอบคลุมภารกิจการบริหารสถานศึกษาและผู้เรียนที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจในระดับดีมาก สถานศึกษามีการจัดประชุมภาคีเครือข่ายภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างน้อยสองระบบมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ให้บริการแก่ชุมชน สนับสนุนกิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมท้องถิ่น ผู้เรียนทุกคนมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ตลอดจนโรงเรียนมีเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีบุคคลให้ความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาเป็นจำนวนมาก มีกองทุนช่วยเหลือนักเรียนเป็นเงินจำนวน ห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท นักเรียนร้อยละร้อยได้รับทุนเพื่อใช้ในการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้รับการประกาศเป็นบุคคลต้นแบบผู้บริหารที่เป็นเลิศ ด้านการศึกษาและการสนับสนุนการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และผลงานดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การนำประเด็นท้าทายสู่การปฏิบัติได้ดำเนินการดังนี้ ประเด็นท้าทายข้อหนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนมีอากัปกิริยาดี มีอาชีพพื้นฐาน และมีทัศนคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วิถีคนดี สร้างพื้นฐานให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง สอง มีคุณธรรมนำชีวิต สร้างพื้นฐานให้นักเรียนรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี สาม มีงานทำ มีอาชีพ การสร้างพื้นฐานให้นักเรียนได้ฝึกฝนในการประกอบอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี จิตอาสาด้วยหัวใจ มีความมุ่งหวังให้นักเรียนเป็นพลเมืองดี รับผิดชอบต่อสังคม ประเด็นท้าทายข้อ สอง การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนวัดกลางกำหนดแนวทางการดำเนินการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ปฐมวัยโดดเด่น การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษา การจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การจัดสร้างสนามเด็กเล่น การเพิ่มประสบการณ์เรียนรู้โดยนำเด็กอนุบาลไปศึกษานอกสถานศึกษา การจัดค่ายปฐมวัย จัดกิจกรรมประกวดเด็กดีศรีวัดกลาง หนูน้อยสุขภาพดี จัดทุนการศึกษาให้เด็กเข้าเรียนอนุบาลหนึ่งคนละ สองพัน บาท สอง การจัดการเรียนการสอนเพื่อความเป็นเลิศแบบ Active Learning เช่น ความเป็นเลิศด้านกีฬา ความเป็นเลิศด้านการประกอบอาชีพ ความเป็นเลิศด้านดนตรี ความเป็นเลิศตามหลักสูตร เข้าร่วมโครงการขยายผลการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ จัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ ปรับปรุงห้องวิทยาศาสตร์และห้องคอมพิวเตอร์ จัดทำโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ ประเด็นท้าทายข้อ สาม เน้นการอ่านเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนวัดกลางกำหนดแนวทางการดำเนินการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ จัดกิจกรรมนักอ่านรุ่นเยาว์ จัดกิจกรรมเสียงตามสาย จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ปรับปรุงห้องสมุดเพื่อให้เป็นห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมอ่านดีมีรางวัล แข่งขันการคัดลายมือระดับโรงเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ไอ ซี ที ให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้ครูใช้ ไอ ซี ที ในการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนแบบ Anytime Anywhere ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ